เป็นชุดเป็นชุดจ้ะทุกคนเนาะ เป็นชุดเป็นชุด จะเอาแบบไหนจ้าทุกคนดูดิ มีเยอะแยะเลยจ้า หาอะไรที่มันถูกใจนะคะทุกคน ตอนนี้ยายเลย จะเป็นจำพวกของไซส์นะคะทุกคน อะไรบ้างอ่ะจ้ะของอันไหนมีประโยชน์นะ กำลังหาซื้ออยู่จ้ะ ของสวยๆนะคะทุกคนตรงนี้จ้ะ50 บาทมี4 ใบ มันก็สวยอยู่นะทุกคนเนาะ หาอะไรที่มันถูกใจนะคะทุกคน ตอนนี้ยายเลย ตรงนี้ก็จะเป็นถ้วย จะเอาแบบไหนจ้าทุกคนดูดิ มีเยอะแยะเลยจ้า ยังไม่ได้อะไรสักอย่างเลยจ้ะกำลังหาเนาะทุกคนเนาะ ไม่รู้จะใส่อะไรใส่ เอาไปใส่50 บาทมี4 ใบ มันก็สวยอยู่นะทุกคนเนาะ ยังไม่ได้อะไรสักอย่างเลยจ้ะกำลังหาเนาะทุกคนเนาะ ไม่รู้จะใส่อะไรใส่ เอาไปใช้อะไรบ้างอ่ะจ้ะของอันไหนมีประโยชน์นะ กำลังหาซื้ออยู่จ้ะ ของสวยๆนะคะทุกคนตรงนี้จ้ะ หาอะไรที่มันถูกใจนะคะทุกคน ตอนนี้ยายเลย อันนี้ก็มีหลายใบนะทุกคน เป็นชุดเป็นชุดจ้ะทุกคนเนาะ เป็นชุดเป็นชุด หาชมดูอยู่จ้าทุกคนยายเลยยังไม่ได้อะไรนะคะทุกคนเนาะ ชุดนี้ก็จะเป็น พวกถ้วยนะคะทุกคนเนาะ กำลังหมายตาอยู่นะคะทุกคน ยายเลยก็หมายตากระทะไว้เนาะ ของไซส์สวยๆงามๆจ้า ยังไม่ได้อะไรสักอย่างเลยจากกำลังหาเนาะทุกคนเนาะ ไม่รู้จะใส่อะไรใส่ เอาไปใส่ ของไซส์สวยๆงามๆจ้า50 บาทมี4 ใบ มันก็สวยอยู่นะทุกคนเนาะ อันนี้ก็มีหลายใบนะทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นถ้วย ของใช้สวยๆงามๆจ้า ทุกคนเดี๋ยวเลยจะพาทุกคนมาช็อปนะตอนนี้จ้ะ จะเป็นจำพวกของใช้นะคะทุกคน หาชมดูอยู่จ้าทุกคนจะเลยยังไม่ได้อะไรนะคะทุกคนเนาะ ของใช้สวยๆงามๆจ้า หาชมดูอยู่จ้าทุกคนจะเลยยังไม่ได้อะไรนะคะทุกคนเนาะ ถ้วยกาแฟแบบนี้จ้ะ ยังไม่ได้อะไรสักอย่างเลยจ้ะกำลังหาเนาะทุกคนเนาะ ไม่รู้จะใช้อะไรใช้ เอาไปใช้ เป็นชุดเป็นชุดจ้ะทุกคนเนาะ เป็นชุดเป็นชุด ของใช้สวยๆงามๆจ้า50 บาทมี4 ใบ มันก็สวยอยู่นะทุกคนเนาะ เป็นชุดเป็นชุดจ้ะทุกคนเนาะ เป็นชุดเป็นชุด จะเอาแบบไหนจ้าทุกคนดูดิ มีเยอะแยะเลยจ้า จะเป็นจำพวกของไซส์นะคะทุกคน มีของอะไรมากมายนะคะทุกคนเนาะ